สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้น่ารัก นี่คืองูเห่า หลายครั้งที่เราอาจเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด การเผชิญหน้ากับงูพิษนั้นเป็นสิ่งที่ยากจะหลีกเลี่ยงได้ ถ้าเราเจอกับสิ่งนี้ เราจะมีวิธีการทำยังไง เรามาฟังข้อคิดดีๆจากผู้เชี่ยวชาญ ขอบคุณคลิปดีๆจากเสียงต้นฉบับข่าวเพชรบุรี 24 ชั่วโมงครับ
ถ้าเราเจองูระยะกระชั้นชิดปรากฏว่าไปตากผ้า เจองูอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยทำไงครับ เราให้ยืนหยุดนิ่ง ปรากฏว่าชั่วโมงกว่าแล้วครับ งูยังอยู่อย่างนี้เลย แล้วทำไงครับ จะอยู่อย่างนี้เพราะพี่สอนมาอยู่อย่างนี้เหรอครับ ไม่ใช่นะครับ งูจะจับการเคลื่อนไหวครับ ถ้าเราเคลื่อนไหวปุ๊บ เห็นไหมครับฉกฉะนั้นต้องค่อยๆเคลื่อนที่อย่างช้าๆครับ ช้าถึงช้าที่สุดเห็นไหมครับเนี่ย ช้าถึงช้า ช้ากว่าผมก็ได้ครับ ค่อยๆ น้ำอะไรจะไหลออกมาช่างมันครับ ไม่ต้องไปสนใจครับ เคลื่อนไปอย่างช้าๆครับพอระยะปลอดภัยครับ ระยะที่เขาชูขึ้นมากับระยะฉกเท่ากัน ขยับครับแล้วไปเลยครับ อันนี้ปลอดภัยครับ แต่ถ้าเห็นเขาเลื้อยอยู่ครับ หยุดนิ่งๆครับ การเคลื่อนไหวไปทำให้เขาสนใจครับ มันมีโอกาสทำร้ายเราได้ เนี่ยครับเนี่ย เห็นไหมนั่นแหละลังเลลังเลเห็นไหมครับ ด้านหลังไม่เห็นครับ เห็นไหมครับงูไม่ใช่งูไม่มีตาหลังนะครับ เขามองแค่ 45 องศานี่ผมไม่เคลื่อนไหวเขาก็อยู่